สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับคลิปในปี 2024 นี้นะคะ ประเดิมคลิปที่ 2 ของปีด้วยครีมซองในเซเว่นกันเลยทีเดียวเชียว ใช่รู้เลยนะคะว่าทุกคน รอเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่พี่เอ็มจะกลับมารีวิวครีมซองอีกครั้งอย่างใจจดใจจ่อเลยใช่ไหมเพราะดูจากคอมเมนต์ที่แบบถาโถมกันเข้ามาคือแบบมันเยอะมากๆสำหรับน้องที่คอยสอบถามอ่ะไม่เป็นไรบอกน้องๆไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปพี่เอมจะกลับมายืนพื้นในการรีวิวครีมซองแบบจริงจังอีกครั้งน้องๆไว้ใจได้เลยนะคะว่าต่อจากนี้จะได้เห็นคลิปของครีมซองของพี่เอมเยอะขึ้นแน่นอนนะคะมาเริ่มต้นกันด้วย คุณน้องคนนี้ดีกว่าที่แบบว่าอื้ออึงกันมากงงมากว่า มันอะไรกันขนาดนั้นใช่ค่ะทุกคนคงจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วเนาะซึ่งวันนี้พี่เอ็มจะมารีวิวตัวนี้บอกเลยว่าเชื่อป่ะว่าแถวบ้านพี่เอ็มนะไปตามหาคุณน้องคนนี้มาแทบจะทุก 7-Eleven เลยแถวบ้านทั้งหมด 4-5 เซเว่นไม่มีจ้ะฉันเข้าไปคือน้องเหลือแต่กล่องเปล่าคือแบบหุยมันเป็นอะไรขนาดนั้นวาระแห่งชาติมากแต่ว่าสิ่งนี้ที่พี่เอ็มซื้อมารู้ป่ะไปหามาจากที่ไหนหาได้จาก 7-Eleven ที่ พี่เอ็มไปหาคุณย่าที่เขาใหญ่มาเมื่อช่วงปีใหม่แล้วประเด็นคือว่า มันเป็นกล่องเปล่าๆอะอยู่ใน shelf แต่เราก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นวาระแห่งชาติขนาดมันจะต้องว่างทุกเซเว่นเลยเหรอก็เลยหยิบไอ้ตัวกล่องเปล่าตัวนั้นมาแต่แบบแท้ดาเจอน้องคนนี้ค่ะเขานอนหงายอยู่ใน shelf ฉันก็เลยหยิบมาเท่ากับว่าเหลือ1ซองสุดท้ายถ้วนในเซเว่นแล้วก็เพิ่งจะได้มาลองกับเขา ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นชื่ออะไรนะ Mille Snail Bright Primer SPF 15 PA บวกนั่นเองคือมันเป็น Primer ซึ่ง Mille เขาจะเป็นแบรนด์ทางแบบว่าเกี่ยวกับเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งแบบเกาหลีใช่ไหมซึ่งเกาหลีเขาจะเน้นในเรื่องของสกินแคร์งานผิวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเนี้ย นอกจากที่มันจะเป็นไพรเมอร์เบลอรูขุมขนแล้วยังช่วยป้องกันการแบบแสงแดดอะไรบางๆด้วยใช่ไหมมันจะมีพวกแบบว่าข้าวกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยสารสกัดจากข้าวกุหลาบแล้วก็พวกข้าวบาเล่สารสกัดจาก snail แล้วก็มีคอลลาเจนมีหน้าทุกคนถึงแบบว่าพุ่งเป้าเล็งกันแบบเต็มที่เลยซองเนี่ยพี่เอ็มได้มาในราคา59 บาทนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูกันว่าตัวนี้เวลาใช้ไปแล้วแบบว่ามันจะอื้ออึงจนแบบเป็นวาระแห่งชาติในการที่จะแบบพุ่งตัวไปหาของทุกๆคนไหมแต่ไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นค่ะพี่เอ็มไปเจอสิ่งนี้มาอีกสิ่งหนึ่งนี่จ้า นี่เลยทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยเห็นกันหรือยังสำหรับสิ่งนี้ซองสีฟ้าตัวนี้คือครีมกันแดดของมิลเล่ตัวนี้นะคะน้องเขาเป็นครีมกันแดดสูตรน้ำค่ะที่ผสมคอลลาเจนและวิตามินมีค่ากันแดดอยู่ที่ SPF 50 PA 3 บวกนะคะป้องกันได้ทั้งรังสี UVA UVB แล้วก็เหมาะกับ Sensitive Skin ด้วยนะคะตัวนี้นะเขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำนะก็คือให้ใช้คู่กับตัวนี้หรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบว่า Sensitive Skin Serum ที่เป็นซองแบบสีชมพูแท่งๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้พี่เอ็มได้มาแค่2ซองตัวนี้ เดี๋ยวจะมาลองแต่งให้ดูใน finish นี้แล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่แบบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป คือคลิปนี้เราอาจจะอยู่ได้นานหน่อย เพราะว่านอกจากที่แบบจะลองกันแล้วนะคะ จะแบบว่าทำ challenge กันด้วยว่าหน้ามันจะแบบเป๊ะเหมือนตอนแต่งหน้าตั้งแต่เช้าจรดยังไง เพราะว่าวันนี้พี่เอ็มจะมีภารกิจก็คือช่วงเย็นอ่ะเดี๋ยวจะไปงานสวดพานยักษ์ก็คือเป็นแบบกิจกรรมที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วไปสวดพานยักษ์แบบเสริมบารมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันหลังจากที่กลับจากวัดเสร็จแล้วว่าเฮ้ยหน้ามันจะยังหยายังอยู่ไหมเพราะว่าสวดพานยักษ์นี่คือแบบเย็นๆเลยแต่ตอนนี้ประมาณเป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงพี่เอ็มจะเริ่มแต่งหน้าอะไรกันแล้วนอกจากนี้นอกจากที่แบบทำในลุคนี้แล้วใช่ไหมหลังจากคลิปนี้ที่ฉันจะถ่ายเจ้าแจ๊เสร็จแล้วฉันจะไปทำ favorite of the year 2023 ด้วยว่าในปีที่ผ่านมาน่ะมันมีอะไรบ้างที่เจเจชอบแล้วก็อะไรบ้างที่แบบว่า recommended กันนะคะถ้าดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะอย่าลืมแวะไปดูคลิปนั้นกันด้วยนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการลงครีมกันแดดก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เอ็มไปทาสกินแคร์มาเรียบร้อยนะคะตัวนี้พี่เอ็มจะใช้เป็นตัวนี้เลยครีมกันแดดซองสีฟ้าของมิลเล่นะคะ อันนี้คือแบบเพิ่งสอยมาเมื่อเช้าเลยอะเพราะว่าเห็นว่าน้องเขาเหลือ1ซองถ้วนในแพ็กเกจอีกแล้วกลัวจะหมดแบบคุณน้องไพรเมอร์ไงฉันก็เลยแบบว่าจุบมาก่อนเลยเดี๋ยวจะลองเนื้อกันเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอะเขาบอกว่ามันเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำใช่ไหมมันก็แบบมีความไหลๆอยู่นะทุกคน มันไหลอยู่นะเห็นปะ ไหลมาลงตามนิ้วเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทาลงไป เพราะถ้าเนื้อน้ำอ่ะมันจะต้องให้ finish แบบเบาสบายไม่หนักหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ นั่นแหละเดี๋ยวก็จะลองดูก่อนเฮ้ย มันก็ดีอยู่นะ ดีอยู่ที่แปลว่าดีอ่ะดีอยู่ที่ไม่ใช่แปลว่าไม่ดีอ่ะ เนี่ยมันซึบเข้าไปเฮ้ยแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันดูแบบว่าผิวมันดูมีความฉ่ำน้ำขึ้นปะเพราะมันเป็นกันแดดเนื้อน้ำนี่เนาะมันก็ต้องดูฉ่ำน้ำปะ แต่แบบว่า กลิ่นมันเป็น กลิ่นหอมอ่อนๆที่แบบ เหมือนจะดอกไม้แต่ก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆอ่ะ ตัวนี้มีดอกไม้ไหมไม่มีนะมีวิตามินซีวิตามินดีวิตามินอีแล้วก็คอลลาเจน10เท่าแต่กลิ่นมันเป็นแบบ feel แบบดอกไม้ดอกไม้อ่ะ ดีคืออันนี้แบบทาทั่วใบหน้าแล้วนะแล้วก็ขอ แต้มมาที่ลำคอหน่อยรู้สึกชอบกันแดดตัวนี้จัง เขามีหลอดใหญ่ไหมอ่ะเขามีแบบขวดใหญ่ไหมอ่ะอยากรู้ เพราะแบบ มันเบาอ่ะ เนื้อมันเบาดีอ่ะแต่ว่ามันมีความชุ่มชื้นคือมันไม่เบาแบบแห้งไม่เบาแบบว่า หายไปเลยแต่มันเบาแต่แบบยังมีความชุ่มชื้นในผิวแล้วก็ เนี่ยแค่เนี้ยมันเหมือนแบบเป็น skin จริงๆเป็นผิวจริงๆเหมือนยังไม่ได้ทาอะไรแต่คือฉันทาไปทั้งหน้าและลำคอแล้วนะแก ดีว่ะเฮ้ยชอบเริ่มแปลกใจแล้วว่าทำไมแบบว่า ทุกคนเขาแบบว่าเริ่มประดังประเดเพราะว่าตัวนี้เหลือชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายในเซเว่นอีเลฟเว่นคาดว่าอีกไม่นานน่าจะต้องหมดทุกเซเว่นตามน้องคนนี้ไปแน่นอน ถ้าใครยังแบบว่ายังไม่เจอตัวนี้นะ ลองไปเสาะหาตามเซเว่นนะ เพราะว่าเนื้อตัวนี้คือแบบ the best ดีมากในส่วนของการกันแดด มาพอลงกันแดดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะมาต่อกันที่ไพรเมอร์ มีคนชอบถามพี่เอ็มว่าพี่เอ็มคะระหว่างไพรเมอร์กันแดด และรองพื้นเราควรใช้อะไรก่อน ตามลำดับเลยนะ อันดับแรกนะคะจะเป็นสกินแคร์ก่อน ถ้าเกิดคนที่แบบใช้สกินแคร์ทั่วไปแบบว่าไม่ได้ใช้แบบพวก อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะลงสกินแคร์ลงกันแดด ลงไพรเมอร์นะคะแล้วค่อยเป็นรองพื้น อันนี้คือตามลำดับเลยนะ เพราะว่าไพรเมอร์จะช่วยให้รองพื้นยึดเกาะกับผิวดีขึ้น ถ้าสมมติน้องทารองพื้นก่อนแล้วไพรเมอร์จะใช้อะไรยึดเกาะเข้าใจปะฟังง่ายๆ แบบเข้าใจง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะเอามาลอง เนื้อไพรเมอร์ที่ทุกคนอื้ออึ่งที่ทุกคนถามหาว่าแบบ ทำไมมันถึงหมดตลอดนะนั่นแหละ เราจะมาลองกัน อันนี้ก็คือแบบครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่เคยลองใช้ไพรเมอร์แต่ไพรเมอร์อ่ะทุกคนใช้เพียงแค่เล็กน้อยนะ ถ้าคุณใช้เยอะไพรเมอร์อาจจะตกเข้าไปในรูขุมขนแล้วเกิดการอุดตันได้ ถ้าในกรณีที่ล้างหน้าไม่สะอาด ดังนั้นใช้ในปริมาณจริงๆอ่ะเขาแนะนำให้1เมล็ดถั่วเขียวด้วยซ้ำเนี่ยเอ็มบีบออกมาเยอะไปด้วยนะ พูดเลย แต่ก็นั่นแหละอ่ะไหนๆก็ บีบมาแล้วอะ <laughs> มันย้อนกลับไปได้อ่ะแม่ พูดปะ ก็ทาไปเลยแล้วกัน อันนี้คือเขาบอกว่าให้เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ก็เกลี่ยไปเลย เอ้ยมันมีความแบบปรับสีว่าอุ้ย หน้าขาวขึ้นมาเลยดูดิ มันมีความปรับ มันเป็นสูตร bright ด้วยอ๋อ มันเป็นสูตร bright ด้วย เดี๋ยวนะ เนี่ยดูดิ หน้ามันขาวขึ้นมาเลยอะแก เฮ้ยดี เป็นเหมือนแบบ ช่วยเบลอรูขุมขนกันแดดแล้วก็ให้หน้าแบบกระจ่างใสเหมือนว่าปรับเฉดสีผิวให้แบบใบหน้ากระจ่างใสขึ้นประมาณ1เฉดอะไรประมาณเนี้ย แล้วหน้ามันดูแบบ ต้องฉ่ำ glow อะไรขนาดนั้นก่อน แล้วหน้าฉันมันฉ่ำอะไรขนาดนั้นก่อน ดีอ่ะ ทุกคนช่วงเนี้ยเอ็มอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเริ่มมีอาการหน้าแห้งนะ เนื่องจากอาจแบบอายุอานามเริ่มเพิ่มมากขึ้นก็ได้มั้ง เนี่ยแบบใช้ ล้างหน้าตั้งแต่เช้าจนป่านเนี่ยมาค่อนบ่ายแล้วอะยังไม่ได้ลงสกินแคร์ใดๆเชื่อป่ะ หน้าไม่มีความมัน T-zone เกิดขึ้นมาเลยงงมาก ปกติอะเมื่อก่อนตอนที่แบบว่าอายุยังไม่ขนาดนี้ใช่ป่ะ โอ้โห ล้างหน้ายังไม่ถึงชั่วโมงก็คือหน้าตรง T-zone เตรียมอยู่เต็มที่เลยนะ แล้วตอนนี้คือแบบไม่เป็น แล้วก็คือ อยู่หน้าแห้งๆอย่างเงี้ย ตั้งแต่ล้างหน้าเสร็จตั้งแต่เช้าจนบ่ายโมงอะหน้ายังไม่อยู่เลยงงมาก เริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว อาการของความแบบชราเริ่มมาแล้ว อ่ะโอเค อันนี้คือลงงานผิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอ็มขอไปแต่งหน้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู finish ผิวหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง ลองใช้คุณน้องมิลเล่ทั้งสองตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะเจ๊เจมันดีสมกับที่หนูจะต้อง spend เงินลงไปซื้อดองเขามาไหมอะไรเงี้ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย อยากจะบอกว่า ข้อสังเกตของการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ร่วมกันทั้งสองตัวนี้คือผิวอะทุกคนปกติเอ็มจะมีรูขุมขนที่กว้าง ตั้งแต่บริเวณหัวตาตรงนี้มาจนถึงบริเวณตรงนี้เลย คือแบบเป็นวงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แต่พอใช้ไพรเมอร์ตัวนี้นอกจากที่จะช่วยเบลอรูขุมขนอย่างคำเคลมของเขาแล้วนะคะ ยังช่วยปรับให้ใบหน้าของเอ็มมีความกระจ่างใสขึ้นด้วยหนึ่งระดับ เวลาแต่งมาลุคโดยรวมคือรูขุมขนแทบจะไม่เห็นเลย แล้วที่สำคัญคือผิวยังดูแบบมีความเปล่งประกาย มีความออร่าอยู่นะคะ อันนี้ก็คือให้ทุกคนแบบว่าได้ดู finish กันก่อนนะคะ ว่าแบบผิวใกล้ๆมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเย็นนี้จะดูอีกทีว่าแบบ มันยังจะอยู่แบบนี้อยู่ไหมอะเจ๊เจ๊หรือว่ามันจะมีความหยาความหยือยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทั้งวันในวันนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูอีกรอบหนึ่งว่า มันจะยังได้ลุคใบหน้าแบบ มันเกิดเฉิดฉายแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกลับมาจ้า โอเคทุกคนกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการสวดพานยักษ์เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองตั้งแต่ต้นปีไปนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆแล้ว อันนี้คือแบบว่าแต่งหน้าในลุคตอนเช้า ไม่ใช่สิตอนเช้าช่วงบ่ายโมงที่เอ็มเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่มีการเติมหน้าแต่อย่างใด ไม่มีการทัชอัพแม้กระทั่งแป้งด้วยซ้ำ อันนี้คือหน้าแบบว่าสดๆเลยนะคะ แล้วก็ลิปเนี้ยก็คือทาไว้ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าแต่งหน้ายังไงตอนนี้ก็คือยังอยู่ แล้วก็ผ่านการกินหอยทอดกระทะร้อนมาแล้ว1กรุบพร้อมกับน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอีก1แก้ว นี่คือแบบ finish ที่อยากจะให้ดูใกล้ๆมันจะมีความฉ่ำของผิวขึ้นมานะทุกคนเห็นปะแต่ว่ารูขุมขนใดๆคือยังคงถูกเบลอไว้อยู่ ความกระจ่างใสของใบหน้ายังมีอยู่ เครื่องสำอางเมคอัพต่างๆยังอยู่ทุกอย่าง ตั้งแต่แบบงาน skincare อะไรจนถึงแบบว่างานลงงานลิปยังอยู่นะคะ มันจะมีความมันความฉ่ำๆออกมา แต่ถามว่า มันหยามันหยือไหมเนี่ย มีความมันออกมานะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หยาไม่ได้หยือมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ตัวแบบว่า ทาชับแป้งไปหรือว่าจะใช้เป็นตัวแบบฟิล์มในการแบบว่าซับมันอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอยู่ต่อได้ยาวๆยันเช้าได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือมาทดสอบทั้งผลิตภัณฑ์ของมิลเล่ทั้งสองตัวทุกคนได้ชมกันแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะถูกอกถูกใจกับคลิปนี้เพราะรู้สึกว่าวันนี้แบบทุ่มทุนในการเก็บ footage ในวันนี้มากๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากเอ็มนะคะเอาไว้มาเจอกันคลิปหน้าว่าเอ็มจะนำคลิปเกี่ยวกับครีมซองหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งมวลที่มีแบบว่าเรื่องกับความสวยความงามมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย